อย่ามีศูนย์เด้อ อย่าศูนย์เด้อ เอาอยู่บ่ศูนย์ มักอยู่บ่
ใส่ผู้เดียวหลวงตามีมันน้อย ใส่เลย ใส่สองวันเลย อธิษฐานเอาแน่
เออ ปู่
วาจาสัตย์วาจาสิทธิ์เด้อ
เจ้าที่ปวดทาง
บัดนี้พร้อมเพรียงกันเด้อ
มื้อนี้ลูกหลาน
มาด้วยนำกันลงน้ำเดียว
เด้อ งวดที่มานี่ล่ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน
เอา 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 ยังไงเนาะ ปู่ตา
เด้อ ปู่เอ้ย
ปู่ตา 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 ไปกระเป๋านั่น ไปกระเป๋านั่น
ไปเลย
เออ ปู่ตา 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 เออ แม่ เออ นี่ นี่แม่ ไอ้
ไอ้ไปตำคักๆ น้ำบ้านน้ำเมืองเขาจะเกียร์นี่ยังคือตาแต่ผู้อื่นเขาเจ้าแท้
ครับ
แต่เจ้าของคือบ่
มาจากเขาพระสุเมรุก็มีบ่มื้อ แม่มาจากเขาพระสุเมรุก็มีตัว
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ มันคือยัง
เอ้ย เห็นบ่เจ้าเขาพระสุเมรุ เห็นไปฮอดไป ฮะ ถ้าเขาสุเมรุเห็นไป
ฮอดได้หรอก
เอ้ย มันบังเขาพระสุเมรุบ่ อ้าว เขาพระสุเมรุเปิด เปิดมาให้ลูกหลานเห็นเด้อ อย่าบัง คำว่าเปิดภาษาเฮาเป็นภาษาเทพเป็นอย่างนี้นี่ แม่นบ่ หรือปู่ เออ ออกเขียน เขียนได้ว่าซั่นบ่ อ่านออกเขียนได้ คันภาษาเพิ่นเป็นคาถานี่บ่ เอ้า บ่ต้องเอาแบบ ให้ลูกหลานได้รู้จักโลด เอาไป ปู่ เปิดเลย บารมี อย่าไปอะอะอูอูอีอีอี เขาเจ้าบ่รู้เรื่องดอกมื้อนี่ เขาเจ้าแชร์ภาพเลยมันไป เห็นโตมงโกงโลด เขียนติด
เอาจ้าๆ โตมงโกงโลด
เออ กันสิว่า จังซี่ โอ้ย เขาเจ้าบ่รู้เรื่อง
ยักหน้ายักหลัง ยัก
แต่ปู่ก็บ่รู้เรื่องเด้ คอรอแค่แลอันใส่หูจักเขาเอิ้นอีหยัง ปู่ก็บ่รู้เด้ เขาเอิ้นอีหยัง คอรอแค่แล โอ้โหเลยนี่ มายังมา ถามมาไปละ
ผมก็อยากได้รางวัลที่ 1 พู้นแหล้วครับ เขาสิเฮ็ด
ก็ที่หนึ่งตัวเนี่ย
นี่บ่ได้ประกาศ
นี่
บ่ได้มา เอาอย่างมานี่ก็ได้